สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทย คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพีรยา ภิรมย์ภักดีค่ะ คุณผู้ฟังคะและสำหรับในวันนี้นะคะ เราก็ยังคงอยู่กันที่เรื่องราวของสารคดีประวัติศาสตร์ที่ไม่ได้เล่า ซึ่งในวันนี้นะคะก็จะนำเสนอในตอนที่ เก้า ชื่อว่าตอนยึดอำนาจกุมสิทธิอิสระเสรีค่ะ โดยถึงแม้คณะราษฎรจะขอเข้าเฝ้านะคะ เพื่อขอพระราชทานอภัยโทษจากพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งนายปรีดีก็ได้สารภาพผิดค่ะ ว่าได้กล่าวเท็จในการแถลงการคณะราษฎรฉบับที่หนึ่งต่อเบื้องหน้าพระองค์แล้วก็ตาม แต่ในความกดดันที่มีในพระราชหฤทัยนะคะ ก็ยิ่งเพิ่มพูนมากขึ้นตามวันเวลา และการกระทำของคณะราษฎรที่ตามมาหลังจากนั้น จนกระทบถึงพระเกียรติยศ แล้วก็ความปลอดภัยของพระองค์ จึงต้องทรงพกปืนนะคะกับกระสุนสองนัด แต่หาได้เตรียมไว้เพื่อต่อสู้ป้องกันพระองค์เองและสมเด็จพระราชินีไม่ ซึ่งเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นเนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราจะได้ไปติดตามกันในเรื่องราวสารคดีชุดประวัติศาสตร์ที่ไม่ได้เล่าตอนยึดอำนาจกุมสิทธิอิสระเสรีเชิญรับฟังค่ะ
วันที่ สามสิบ มิถุนายน สองสี่เจ็ดห้า สถานการณ์เริ่มคลี่คลาย หลังจากที่ทั้งสองฝ่ายประนีประนอมจนเกิดรัฐบาลชั่วคราว เสียงเพลงชาติอันแปลกใหม่ ดังขึ้นทดแทนเพลงสรรเสริญพระบารมีที่มีแต่เดิม คณะราษฎรได้ปล่อยองค์ประกันที่ถูกคุมขังณพระที่นั่งอนันตสมาคมจนหมด เวลานั้นคณะราษฎรจึงได้ขอเข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวณวังสุโขทัยอีกครั้ง เพื่อขอพระราชทานอภัยโทษอย่างเป็นทางการ พระยามโนปกรณ์เป็นประธานนำคณะผู้ก่อการชั้นหัวหน้าเข้าเฝ้า และได้นำดอกไม้ธูปเทียนทูลเกล้าถวายตามประเพณี เหตุการณ์ในวันนั้น เจ้าพระยามหิธร ละออไกลฤกษ์ เป็นผู้จดบันทึกเหตุการณ์ มีหัวข้อว่าบันทึกลับ ซึ่งให้ข้อมูลที่น่าสนใจหลากหลายประเด็นเช่น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีพระราชดำรัสว่า อยากจะสอบถามความบางข้อว่า เมื่อเขียนประกาศทำไมไม่นึก เมื่อจะอาศัยกัน ทำไมไม่พูดที่ดีกว่านั้น และเมื่อพูดทางนั้นแล้ว ทำไมไม่เปลี่ยนเป็นรีพับลิกเสียทีเดียว ไม่ทรงทราบว่าใครเป็นผู้เขียนประกาศนั้น แต่ทรงคิดว่าหลวงประดิษฐ์มนูธรรมเป็นผู้เขียน จึงทรงต่อว่าการเขียนประกาศกับการกระทำของคณะราษฎร เปรียบเหมือนเอาผ้ามาจะทำธง แล้วเอามาเหยียบย่ำเสียให้เปรอะเปื้อน แล้วเอามาชักขึ้นเป็นธง จะเป็นเกียรติยศงดงามแก่ชาติหรือ จึงทรงรู้สึกว่าจะรับเป็นกษัตริย์ต่อไปไม่ควร อีกประการหนึ่งประกาศนี้คงตกอยู่ในมือราษฎรเป็นอันมากทำให้ขาดเสียความนิยมเมื่อไม่นับถือกันแล้วจะให้เป็นกษัตริย์ทำไม เท่ากับจับลิงที่ดุมาใส่กรงไว้ จึงมีพระราชประสงค์จะออกเสียเพราะรู้สึกว่าเสียเครดิตทุกชั้นทำให้คนเกลียดหมด อีกอย่างหนึ่งอยากจะแนะนำเรื่องสืบสันตติวงศ์พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าและพระพุทธเจ้าหลวงได้เคยทรงพระราชดำริจะออกจากราชสมบัติเมื่อทรงพระชราเช่นเดียวกัน ในส่วนพระองค์พระเนตรก็ไม่ปกติคงทนงานไปได้ไม่นานเมื่อการปกติแล้วจึงอยากจะลาออกเสีย ทรงพระราชดำริเห็นว่าพระราชโอรสสมเด็จเจ้าฟ้ากรมขุนเพชรบูรณ์ก็ถูกฆ่ามาแล้ว ผู้ที่จะสืบสันตติวงศ์ต่อไปควรจะเป็นโอรสสมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงสงขลานครินทร์ ส่วนหนังสือร้อยปีพระยาพหลได้เล่าถึงเหตุการณ์ในวันเดียวกันนั้นว่า มีคำเล่าซึ่งไม่ค่อยเป็นที่เปิดเผยนักว่า เมื่อคณะราษฎรเข้าเฝ้าขอพระราชทานอภัยโทษในวันที่สามสิบมิถุนายนสองสี่เจ็ดห้านั้น พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าทรงถามพระยาพหลตรงๆว่า ใครเป็นผู้ร่างแถลงการฉบับนั้นให้อ่านหรือเขียนขึ้นเอง ปรากฏว่าหลวงประดิษฐ์มนูธรรมซึ่งเข้าเฝ้าอยู่ด้วยได้กราบบังคมทูลขอพระราชทานอภัยโทษแล้วยอมรับว่าตนเป็นผู้ร่างให้พระยาพหลอ่านทั้งหมด ทรงถามด้วยความเจ็บปวดอย่างลึกซึ้งว่าทำไมจึงใช้ถ้อยคำรุนแรงและใส่ร้ายกันถึงเพียงนั้น นักเรียนเก่าฝรั่งเศสผู้เป็นมันสมองของคณะราษฎรกราบบังคมทูลว่า พระราชอาญามิพ้นเกล้าข้าพระพุทธเจ้าคิดแต่ในทางที่จะเอาชนะหรือเพื่อความสำเร็จเป็นการเร็วโดยพยายามโน้มใจราษฎรให้สนับสนุนแต่ฝ่ายเดียวเพราะไหนๆก็ตกลงใจก่อการขึ้นแล้วจะแพ้ไม่ได้ถ้าแพ้ก็ตายกันหมด ทรงยิ้มเป็นครั้งแรกแล้วทรงชมว่าก็ยังดีที่ผิดแล้วกล้ารับผิดอย่างลูกผู้ชายและกล้าพอที่จะพูดตรงๆไม่อ้อมค้อม จากข้อมูลทางประวัติศาสตร์ชิ้นสำคัญนี้เป็นหลักฐานชั้นดีว่า นายปรีดีได้สารภาพผิดอย่างชัดเจนต่อเบื้องหน้าพระมหากษัตริย์ว่าเป็นคนร่างแถลงการคณะราษฎรฉบับที่หนึ่งกล่าวเท็จต่อรัชกาลที่เจ็ดด้วยตนเอง ถัดมาอีกสองวันในวันที่สองกรกฎาคมพระยามโนปกรณ์นิติธาดาประธานคณะกรรมการราษฎรได้กราบบังคมทูลพระกรุณาขอพระราชทานอภัยโทษยืนยันเป็นลายลักษณ์อักษรไปอีกครั้งหนึ่งมีใจความโดยสรุปว่า กรรมการราษฎรได้ทราบความจริงที่ได้ทรงตั้งพระราชหฤทัยดีต่อราษฎรและทรงมีพระราชดำริจะให้ธรรมนูญการปกครองแผ่นดินแก่ราษฎรอยู่แล้ว ส่วนการที่ข้าราชการในรัฐบาลของพระองค์ใช้อำนาจหน้าที่ในทางทุจริตก็ทรงสอดส่องหาได้สมรู้ร่วมคิดด้วยไม่ และคณะราษฎรได้ขอพระราชทานกราบทูลให้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานอภัยโทษอีกครั้งซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ได้โปรดเกล้าเป็นหนังสือพระราชทานอภัยโทษให้แก่คณะราษฎรเมื่อวันที่สี่กรกฎาคม และในวันเดียวกันนั้นเองประธานคณะกรรมการราษฎรก็ได้กราบบังคมทูลว่าคณะราษฎรได้ออกแถลงการเรื่องนี้ทั้งโดยทางวิทยุกระจายเสียงและให้หนังสือพิมพ์นำออกประกาศให้ราษฎรได้ทราบทั่วกัน ในเดือนเดียวกันนั้นเองพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชหัตถเลขาเป็นภาษาอังกฤษ พระราชทานไปยังพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าจุลจักรพงศ์โดยทรงเล่าว่าฉันรู้สึกเสียดายอย่างยิ่งที่เขาไม่ได้คิดจะถอดฉันและฉันยังเสียใจอยู่จนบัดนี้ความรู้สึกขั้นแรกก็คือจะลาออกทันที แต่สมเด็จกรมพระสวัสดิ์แนะนำว่าไม่ควรทำเพราะถ้าทำเช่นนั้นอาจมีการรบกันจนนองเลือดทั้งยุ่งยากต่างๆจนอาจมีฝรั่งเข้ามายุ่งและชาติเราอาจเสียอิสรภาพได้ ถ้าเราจะรบโดยใช้ทหารหัวเมืองหรือนั่นเป็นของแน่ที่เราอาจทำได้แต่ฉันไม่ยินยอมเลยแม้แต่ชั่วขณะเดียวเพราะเจ้านายในกรุงเทพอาจจะถูกฆ่าหมด ฉันรู้สึกว่าฉันจะนั่งอยู่บนราชบัลลังก์ที่เปื้อนโลหิตไม่ได้ ในเวลาต่อมาสมาคมคณะราษฎรได้ขยายจำนวนขึ้นมากมีสมาชิกหลักหมื่นในเวลาอันรวดเร็วมีทั้งข้าราชการตำรวจทหารและชาวบ้านหลายชุมชน อันเป็นผลมาจากการที่คณะราษฎรให้การสนับสนุนและปลุกระดม บทบาทของสมาคมในปี สองสี่เจ็ดห้า จะเป็นการจัดกิจกรรมเผยแพร่แนวคิดระบอบการเมืองใหม่เสียทั้งหมดโดยเฉพาะงานประจำปีชื่องานฤดูหนาวหรือที่มีชื่อเรียกในภายหลังว่าวันฉลองรัฐธรรมนูญที่จะเกิดขึ้นในเดือนธันวาคมที่จะถึงนั้นเอง โดยงานฤดูหนาวปีแรกนี้มีกำหนดการจัดงานสามวัน วันแรกเป็นงานในส่วนพระราชพิธี อีกสองวันเป็นการฉลองและแสดงมหรสพทั้งขบวนพาเหรดลิเก ละครโขนงิ้วและภาพยนตร์โดยจัดขึ้นที่ท้องสนามหลวงโดยทั้งหมดได้เล่าถึงวันปฏิวัติและสอดแทรกหลักหกประการของคณะราษฎร แต่อีกภารกิจหนึ่งคือการยุยงพลเมืองให้แตกแยกเป็นฝักฝ่ายและการสอดแนมผู้จงรักภักดีของพระมหากษัตริย์อย่างไม่ให้คลาดสายตา แม้เวลาล่วงเลยมาใกล้ถึงธันวาคม สองสี่เจ็ดห้า พวกหัวรุนแรงนิยมคณะราษฎรยังคงดำเนินการคุกคามพระเจ้าอยู่หัวและหาทางรังแกกดดันมาเป็นระยะอย่างต่อเนื่องจากหนังสือสิ่งที่ข้าพเจ้าพบเห็นโดยหม่อมเจ้าพูนพิสมัยดิศกุลได้เล่าไว้ว่า วันหนึ่งได้ข่าวว่ารัฐบาลได้ซื้อปืนปตอมาใหม่ๆจะให้นำมาลองยิงถวายทอดพระเนตรที่เกาะหลักแต่เห็นว่าที่ประทับไม่ดีพอจึงจะจัดเรือพระที่นั่งจักรีมารับเสด็จจากหัวหิน และถวายให้เป็นที่ประทับในเวลาเสด็จไปเกาะหลักคราวนี้ด้วย พอใกล้เวลาเสด็จได้สักสองสามวัน บ่าวเราคนหนึ่งซึ่งเคยเป็นนายสิบทั้งตำรวจและทหารมาแล้ววิ่งมาหาข้าพเจ้าหน้าตาตื่นเต้นวิงวอนว่า ฝ่าพระบาทช่วยกราบทูลอย่าให้เสด็จได้หรือไม่ เกล้ากระหม่อมไปกินเหล้ากับไอ้พวกนี้มันมา ได้ความว่ามันจะล่อเอาท่านไปทำร้ายในเรือพระที่นั่ง ข้าพเจ้าหัวเราะพูดว่าก็แกกินเหล้ามันก็สนุกใหญ่ละสิ เขาสั่นหน้าว่าไม่ใช่กระหม่อมกระหม่อมยังไม่เมา พอเข้าไปพบมันมันก็เมาพอมึนๆอยู่แล้วกระหม่อมก็เลยทำเมาคุยกับมัน มันบอกทีเดียวว่าให้คอยดูการเปลี่ยนแปลงใหม่อีกครั้งในเร็วๆนี้ แล้วพอให้มันดื่มหนักขึ้นหน่อยมันก็ชวนให้เข้าพวกและเลยคุยอวดว่ามันจะทำปืนลั่นในเวลาขัดเป็นเหตุบังเอิญ แม้ว่าจะมีเหตุการณ์ที่น่าหวาดหวั่นแต่ท้ายที่สุดก็ไม่เกิดเหตุสะเทือนขวัญนี้ขึ้น ท่ามกลางความขัดแย้งในสภาคณะกรรมการราษฎรในการร่างรัฐธรรมนูญฉบับถาวรที่สุดแล้วก็ได้ข้อสรุปชัดเจนในช่วงเดือนพฤศจิกายน สองสี่เจ็ดห้า โดยให้ใช้คำว่าคณะรัฐมนตรีแทนคณะกรรมการราษฎรตลอดจนมีการกำหนดความหมายใหม่ว่ารัฐมนตรีหมายถึงข้าราชการผู้ใหญ่ในแผ่นดินมิใช่ที่ปรึกษาของแผ่นดินอีกต่อไป ในที่สุดเวลาก็ได้ล่วงเลยมาถึงวันที่ สิบ ธันวาคม สองสี่เจ็ดห้า พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าได้พระราชทานรัฐธรรมนูญฉบับถาวรในงานฤดูหนาวที่เกิดขึ้น จากหนังสือสิ่งที่ข้าพเจ้าพบเห็นโดยหม่อมเจ้าพูนพิสมัยดิศกุลได้เล่าไว้ว่า ในเดือนธันวาคมที่ สิบ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เป็นวันพระราชทานรัฐธรรมนูญตามทางราชการเขาจึงมีงานใหญ่อย่างมโหฬารของเขา และเมื่องานแล้วเขาก็คุยกันว่า ในหลวงทรงเซ็นพระราชทานด้วยพระหัตถ์สั่น และสมเด็จกรมพระยาดำรงเองก็น่าซีดเสียดายอำนาจ แท้จริงทั้งสองพระองค์ก็รู้แล้วว่าเป็นเหตุที่จะพาบ้านเมืองไปสู่ความ มากกว่าจะดี ไม่มีทางจะแก้ไขได้ในเวลาที่คนส่วนมากต้องการเช่นนั้น เจ้าพระยาวรพงศ์ได้เล่าให้เราฟังว่า ในหลวงท่านทรงสั่งว่าให้ยกพระแท่นมนังคศิลาซึ่งเป็นของพระร่วงเจ้าไปเสียในวังหลวงอย่าให้ท่านประทับ และพระสังวาลของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หนึ่งก็อย่าหยิบมาให้ท่านทรงในวันนั้น เพราะพระเจ้าแผ่นดินสองพระองค์นี้ท่านได้กู้บ้านเมืองมา ฉันจะเป็นผู้ที่จะพาไป จึงไม่สมควรจะนั่งและใส่ของของท่าน และในวันพระราชทานรัฐธรรมนูญนั้นก็ประทับบนพระแท่นองค์ที่จำลองไว้จริงๆสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรำพันอยู่เสมอว่า ฉันกลัวตายไปเจอปู่ย่าตายายเข้าจริงๆท่านคงจะกริ้วว่ารับของท่านไว้ไม่อยู่เป็นแน่ ใครจะรู้ว่าท่ามกลางงานฉลองรัฐธรรมนูญ สิบ ธันวาคม สองสี่เจ็ดห้า อย่างเอิกเกริกเบื้องหลังกลับมีสิ่งที่ทุกข์ระทมเช่นนี้อยู่ เมื่อเวลาผ่านเข้าต้นปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก บ้านเมืองก็ร้อนเป็นไฟอีกครั้ง มาจากเรื่องที่นายปรีดีเสนอสมุดปกเหลืองจนถูกมองว่าเป็นคอมมิวนิสต์พระยามโนปกรณ์ต้องสั่งปิดสภาก็ยิ่งเกิดภัยอันตรายเพราะทุกคนพุ่งเป้ามาที่สมเด็จพระปกเกล้าขณะที่พำนักอยู่หัวหิน กลายเป็นว่าพวกนักสืบทุกสายเกลื่อนกลาดมาเฝ้าอย่างเปิดเผยราษฎรถูกยุยงมากขึ้นและเริ่มเข้ามาหาเรื่องพระเจ้าแผ่นดินอยู่เสมอๆ โดยหม่อมเจ้าพูนพิสมัยดิศกุลยังได้เขียนบันทึกอีกว่า ถึงงานพระเมรุเจ้านายในเดือนมีนาคม สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจึงเสด็จกลับเข้ามาพระยาทรงก็ตรวจตราดูแลการรักษาพระองค์กวดขันขึ้นจริงๆ ทำให้เบาใจกันไปว่าพวก extremist ยังไม่ได้ทหารไปเป็นพวกทั้งหมดโดยเฉพาะพระยาทรง ไม่ช้าก็มีเสียงติเตียนว่าในหลวงขี้ขลาดจะเสด็จไหนก็พกเอาปืนเล็กไปด้วยติดพระองค์ พวกเจ้าบางคนหัวเราะเยาะว่าปืนเล็กเท่านั้นจะไปทำอะไรใครได้แต่ข้าพเจ้าได้ยินในหลวงตรัสว่า ปืนนี้มีอยู่สองลูก ลูกหนึ่งสำหรับหัวหญิงก่อนหนึ่งลูก แล้วฉันเองหนึ่งลูกเป็นเสร็จ เพราะถ้าจะจับฉันบังคับให้เซ็นอะไรที่หลอกลวงราษฎรแล้วเป็นยิงตัวตาย
และนั่นก็คือสารคดีชุดประวัติศาสตร์ที่ไม่ได้เล่านะคะ ตอนยึดอำนาจกุมสิทธิอิสระเสรีค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทยลงแล้ว หากคุณผู้ฟังต้องการจะรับฟังรายการย้อนหลัง สามารถติดตามรับฟังได้ทาง YouTube Channel อาทัพ Podcast ดิฉันพีรยา ภิรมย์ภักดีและทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ขอเชิญชวนลูกๆทุกคนร่วมแสดงความรักความกตัญญูต่อแม่ ด้วยการซื้อผลิตภัณฑ์ดอกมะลิของสมาคมสภาสังคมสงเคราะห์ไปกราบแม่กันนะครับ
นอกจากผลิตภัณฑ์ที่เราสองคนถืออยู่นี้นะคะ ยังมีผลิตภัณฑ์อื่น ๆ อีกมากมาย โดยหาซื้อได้ที่สมาคมสภาสังคมสงเคราะห์ สี่แยกตึกชัย ถนนราชวิถี และที่ธนาคารพาณิชย์ทุกแห่งทั่วประเทศไทยค่ะ
โรคหลอดเลือดสมองป้องกันได้กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยการออกกำลังกาย มาร่วมขยับกับกิจกรรม แสงนำใจไทยทั้งชาติ เดินวิ่งปั่น ป้องกันอัมพาตครั้งที่ เก้า เฉลิมพระเกียรติ
โดยศูนย์โรคหลอดเลือดสมองศิริราช และภาคีเครือข่าย ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม รีบสมัครได้ที่ race dot thai dot run ถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคมนี้
มาออกกำลังกายเพื่อให้แผ่นดินไทย ปราศจากโรคหลอดเลือดสมองกันนะครับ